เอามาดูเรื่องนี้กันหน่อยนะครับคนรักป่าเนี่ยก็ไม่พอใจหลายคนน่าจะได้เห็นข่าวกันนะครับเรื่องอุทยานแห่งชาติทับลานนะที่จะถูกแบ่งเนื้อที่ไปให้เนี่ยอาจจะให้นายทุนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถึง สองแสนหกหมื่น ไร่นะครับเรื่องนี้ก็ทำให้คนรักป่านั้นรู้สึกว่าไม่พอใจนะครับจากกรณีที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับได้มีการเปิดรับฟังความคิดเห็นในการเพิกถอนพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานฝั่งจังหวัดนครราชสีมาและปราจีนบุรีครับซึ่งจะต้องตัดพื้นที่ป่าไปจำนวน สองแสนหกหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบหก ไร่ครับ ออกจากการเป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนถึง สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทีนี้ทางมูลนิธิ สืบนาคเสถียรนะครับเขาก็มีข้อกังวล การจัดการของภาครัฐในลักษณะนี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อแนวทางในการเชื่อมต่อระบบนิเวศของสัตว์ป่าแล้วก็เพิ่มความรุนแรงความขัดแย้งระหว่างคนกับสัตว์มากยิ่งขึ้นนะครับเขาก็ระบุไว้นะฮะมีประมาณสักเจ็ดข้อ ข้อแรกเลยเนี่ยเขาก็บอกว่าท่านเห็นชอบการใช้เส้นปรับปรุงการสำรวจแนวเขตปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ในการปรับปรุง แผนที่แนวเขตที่ดินของรัฐแบบบูรณาการมาตรา หนึ่งต่อ สี่พัน เพื่อกำหนดให้เป็นอุทยานแห่งชาติทับลานหรือไม่อย่างไรนะครับสองเมื่อมีการปรับเปลี่ยนสภาพพื้นที่ป่าอนุรักษ์เป็นพื้นที่เพื่อเกษตรกรรมจะสามารถแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมได้อย่างยั่งยืนหรือไม่นะครับสามมั่นใจหรือไม่ว่าราษฎรที่ได้รับประโยชน์ในพื้นที่ที่เป็นเกษตรกรที่อยู่อาศัยทำกินนะฮะในพื้นที่ดั้งเดิมเนี่ยจะสามารถควบคุมดูแลไม่ให้มีการซื้อขายเปลี่ยนมือนะครับสี่ก็คือการใช้แนวเขตปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ซึ่งมีวัตถุประสงค์ป้องกันการบุกรุกตัดไม้ทำลายป่ามาใช้เป็นแนวเขตอุทยานแห่งชาติทับลานขัดต่อวัตถุประสงค์เริ่มแรกของการสำรวจจัดทำแนวเมื่อปี สี่สิบสาม แล้วก็มติครม.เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หรือไม่ ห้า ครับจะเป็นแนวทางที่ทำให้เกิดการเพิกถอนพื้นที่ป่าอนุรักษ์แห่งแห่งอื่นๆอีกหรือเปล่านะครับหกเป็นการขัดต่อนโยบายป่าไม้แห่งชาติที่กำหนดให้ประเทศไทยมีพื้นที่ ป่าไม้เนี่ยเพื่ออนุรักษ์แล้วก็เพื่อเศรษฐกิจไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ประเทศหรือไม่และก็สุดท้ายนะครับจะส่งผลต่อสถานภาพการเป็นพื้นที่มรดกโลกทางธรรมชาติของกลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่นะจากการถูกลดคุณค่าโดดเด่นอันเป็นสากลตามหลักเกณฑ์ของยูเนสโกหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเล็กนะฮะเพราะว่าตอนนี้เขารับฟังความคิดเห็นแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับเพราะว่าคนในโซเชียลมีเดียเองเนี่ยก็แชร์กันเยอะแล้วก็ไม่ค่อยพอใจนะครับเดี๋ยวสำนักข่าวเนี่ยก็จะตามกันต่อนะครับว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อนะครับทุกคนครับติดตามรายการของเราได้นะครับนอกจากผ่านทางมายาฮอตนิวแล้วทางหน้าจอทีวีนะครับท่านสามารถติดตามผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้นะครับสามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับผ่านทาง Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ search คำว่า TCNN Network นะครับหรือทาง YouTube นะครับคืบหน้าข่าว TCNN นะครับ